ตาที่สาม คือหรือเท่ากับ ความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านจิตวิญญาณอย่างแท้จริงนะค่ะหมอภาอยากจะให้ คุณเข้าใจบอกว่าจริงๆแล้วการที่เราประเมินคุณค่าของตาที่สามบอกว่า เอ่อ ที่ที่ต่ำไปนะจริงๆแล้ว การที่เราจะได้ตาที่สามมา อาจจะด้วยได้บุญบารมีจากอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติที่เรา กระทำ หรือฝึกปฏิบัติอย่างสูงสุดของคุณขึ้นมา มันมีคุณค่า ต่อทางด้านของ จิตวิญญาณอันสูงส่งมากๆนะค่ะเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่เอ่อเหมือนคอมเมนต์มาบอกว่าเปิดตาที่สามแล้วแต่ว่าหยุดตรงนั้นไปแล้วก็ถือว่าถ้าคุณมามีเอ่อในเรื่องของตาที่สามจริงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่คุณไม่ได้ ต่อยอดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างจริงๆแต่สำหรับของหมอภาแล้ว หมอภาได้ตาที่สามในขณะที่หมอภาก็ยังไม่ได้ฝึกปฏิบัติในเรื่องของธรรมะอย่างจริงจัง แต่ จิต นะของหมอภาก็คือ ไม่ได้เอ่อต่อต้านนะเพราะเหมือนกับว่าเราพบเจอในสิ่งที่ว่า เอ่อเหมือนเหมือน ครอบครัวนะคนคนต่างจังหวัดเนี่ยก็จะชอบไปวัดอยู่แล้ว เราก็อาจจะใส่อาศัยไปวัดกับแม่บ้างหรือบางครั้งแม่ไม่ว่างเนี่ยแม่ก็ให้เราไปเนี่ยคือแต่ตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าเราไปแต่ว่าเราไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจังนะค่ะ เมื่อมาพา สามารถเปิดตาที่สามโดยได้ไม่ได้เอ่อ ในด้านของธรรมะ ก็ทำให้ หมอภาเห็นในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันรู้สึกกลัวก็ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกว่ากลัวก็ไม่อยากที่จะ ไม่อยากที่จะเอ่อ มีตาที่สามแล้วอะไรประมาณนั้น แต่มันก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นได้ มันมีบางอย่างที่เราจะต้องให้ดำเนินต่อไปนะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมหมอภาจึงคิดว่า ปกติเราก็เอ่อ เคารพในเรื่องของ พระพุทธเจ้าใช่คือสิ่งสูงสุดอยู่แล้ว แต่ในเรื่องเทพต่างๆหมอภาก็ไม่ได้มาเออ เมื่อก่อนคือไม่ได้ศึกษาและไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจไม่ได้เคารพนับถือพูดง่ายเลยนะไม่ได้เข้าใจในสิ่งตรงนั้นอะค่ะ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อหมอภาได้มา ฝึกนั่งสมาธิ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะ คือเทพต่างๆองค์แรกก็คือพระแม่กวนอิม ที่ท่านได้ให้มา ให้พรหมอภาในขณะที่หมอภานั่งสมาธิอยู่ นะค่ะโดยการพรมน้ำมนต์ทำให้หมอภารู้สึกเหมือน เย็นเยือกและสะดุ้งขึ้นมา หลังจากนั้น หมอภาก็รู้สึกว่าเออ มันคือคือจริงๆแล้วมันสัมผัสได้กับตัวของเราเอง เมื่อเรารู้สึกถึงความสัมผัสที่เราได้รับตรงนั้นอะ เราก็รู้สึกว่า มันเออมันจริงเหรอมันใช่เหรอบางครั้งใหม่ๆเราก็ยังลังเลสงสัยอยู่ แต่พอนานเข้านานเข้า เราได้เลยเหมือนจิตของเราก็ต้องคิดว่า อยากไปแบบหาบท สวดของท่านมาใช่ไหมคะเมื่อเราสวดแล้วเราก็สามารถได้รู้สึกถึง ความเอ่อซาบซึ้งที่มีต่อท่าน มันจะรู้สึกปฏิกิริยาจากข้างในนะค่ะ หลังจากนั้นก็เอ่อก็ผ่านมาก็อีกหลายปีเหมือนกันนะที่หมอภา พระพิฆเนศก็มาให้พรหมอภาอีก โดยการใช้เอ่อ งวงท่านนะก็คือเขกบน หมอของหมอภานะค่ะเนี่ยค่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเทพอื่น ก็ตามเข้ามา คือคือที่ เมื่อมันเมื่อเราได้รู้ได้สัมผัสจาก สิ่งนั้นได้ตัวตนของเราเอง มันสื่อจากตัวตนของเราจากข้างใน ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ เชื่อในสิ่งนั้นๆมันสนิทใจ เชื่อว่ามันสิ่งขึ้นสิ่งนั้นนะมันเกิดขึ้นจริง และมาตอกย้ำในเรื่องของ เมื่อหมอภาได้ จิต จิตหลุดนะค่ะ เอ่อชั่วโมงครึ่ง โดยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและฤาษีตาไฟเป็นผู้นำพา มันยิ่งทำให้หมอภายิ่งแบบเหมือน ตอกย้ำเข้าไปในจิต อีกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง รอบๆตัวของเรานี่ เอ่อมันเป็นเหมือนพลัง ที่เราไม่สามารถจะมองเห็นได้ แต่เราสามารถ ใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึก ของเรา สื่อกับท่านได้ นะคะสิ่งที่หมอภาอยากฝาก เอ่อ ให้หลายๆคนคิดว่าการที่เราจะ เปิดตาที่สามนั้นมันเป็นสิ่งที่ ยาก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 มากๆใช่หลายคนอาจจะคิดอย่างนี้ แต่ ถ้าคุณลอง ฝึกและปฏิบัติ นะ โดยการ ที่หมอภาแนะนำก็คือ ใช้ในหลักของ คุณอาจจะ นับถือในเรื่องของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า คือ เราให้ท่านเป็น เหนือสุดอยู่แล้วใช่ไหม คุณก็ซาบซึ้ง กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ถือซึ้งถึงสิ่งที่ท่านได้นำ คำสอนหรือในรูปปฏิบัตินั้นที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแท้จริง นะ ค่ะนี่คือเป็น จุดเริ่มต้นที่หมอภาคิดว่ามันเป็นทางลัดและทางลับ ความลับที่หมอภานำเสนอ หมอภาคือสิ่งนี้ล่ะที่จะทำให้คุณ ได้ฝึกและเรียนรู้ในสิ่งที่มีคุณค่าที่เหนือกว่าณปัจจุบันที่คุณได้เรียนรู้ เอาสิ่งนี้ ใส่ความรู้สึกของคุณแบบสุดๆลงไป แล้วคุณจะ ค้นพบ ความรู้สึกแห่งการ ลึกซึ้งการหยั่ง รู้หรือความซาบซึ้งแบบสุดๆด้วยตัวของคุณเอง นะค่ะ ลองดูนะ เพราะฉะนั้น หมอภาไม่อยากเอ่อไม่ว่าให้คุณจะมาเชื่อหมอภานะ แต่คุณลองทำดูแล้วกัน และคุณจะพบและเห็นความจริงดังที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ นำบทคำสั่งสอนของท่านมา แล้วเราสามารถพิสูจน์ได้ และสิ่งตรงนี้หมอภาก็เชื่อว่า มันก็สามารถที่พิสูจน์ได้ เพราะสิ่งที่หมอภาได้รับ ก็มาจาก ข้างบนที่เขาส่งมาให้ หมอภาจึงไม่อยากที่จะเก็บไว้ไว้ คนเดียว จึงอยากแบ่งปันและส่งต่อกับผู้ที่ต้องการ ความสุข ความมั่งคั่ง ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ให้กับชีวิตใหม่ของคุณ หมอภาอยากจะให้สำหรับปีใหม่นี้นะ เป็น ปีใหม่นี้ถือว่า มันย่างก้าวเป็นปี ปีใหม่ที่ทำให้เรารู้สึกจิตใจของเราหดหู่ใช่ไหม แต่เรามาพลิก มาทำความเข้าใจกับ สภาวะณปัจจุบันนี้ที่เราอยู่ ให้มีความสุขกับมัน ปลดปล่อยทุกสิ่งอิสรภาพ ให้กับชีวิตของคุณ สร้างจิตและจิตวิญญาณของคุณให้เข้มแข็ง คุณสามารถที่จะ มีอิสระ ในด้านของความรู้สึก อิสระทางด้าน ความ นึกคิดหรืออะไรต่างๆที่มีมากกว่า ตาคุณเห็นหรือ ได้สัมผัส นะค่ะนี่คือว่า เป็น ปีใหม่ที่มันจะสร้างตัวตนใหม่ของคุณ ขึ้นมาใหม่ นะ มันผ่านมาแล้ว อดีตผ่านมาแล้วมันมีอะไรดีขึ้นสักอย่างใช่ไหม ลองเปลี่ยนดูซิว่ามันจะเป็นยังไง สร้างจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งคุณจะอยู่ในทุกๆที่แบบมีความสุข ความสุขที่คุณไม่คิดว่าคุณคิดว่าความสุขได้ จัดงานเอ่อปาร์ตี้วันเกิดหรือสังสรรค์อะไรสักอย่างหรือมีคนรัก หรือครอบครัวที่อบอุ่นหรืออะไรก็ตาม คุณคิดว่าตรงนั้นมันมีความสุข มีความสุข อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณได้พบความสุขตรงนี้ มันจะอยู่ ยิ่งเหนือกว่าความสุขทั้งหลายทั้งปวง คุณจึงเดินเข้าไปสัมผัสกับความสุขนั้น ความสุขที่คุณจะปลดปล่อย อิสรภาพทุกสิ่งทุกอย่างในจิตของคุณ ออก นะคะค่ะ หมอภาเชื่อว่าทุกคนทำได้ ไม่มีอะไรล่ะถ้าเราคิดและปรารถนา อย่างแรงกล้าแบบสุดๆ ทำจิตวิญญาณของคุณให้แข็งแกร่ง เมื่อคุณแข็งแกร่งเสร็จแล้ว คุณสามารถเอาแค่เพียง เสี้ยวหนึ่งของความรู้สึก อันจิตวิญญาณแข็งแกร่งของคุณ ไปกระทำต่อสิ่งไหนก็ได้มันก็บรรลุผลแล้ว ใช่ไหมค่ะ นี่แหละค่ะ มันจะส่ง มอบพลังนี้ไม่ใช่เฉพาะตัวคุณ คุณจะส่งมอบพลังจุดนี้ให้กับคนที่คุณรัก เขาจะอยู่กับสังคมในอนาคตได้อย่างมีความสุข หมอภาไม่ได้หวังให้แค่ตัวของคุณหมอภาอยากจะให้คุณส่งมอบกับคนรอบข้างของคุณ เพราะสังคมทุกวันนี้ มันเหนือจะบรรยายแล้ว เพราะฉะนั้น จงสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาใหม่ ให้ตัวตนมีคุณค่า ในสิ่งที่คุณเป็น แล้วพบกัน ในจิตวิญญาณที่เข้มแข็งทุกๆคนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะรักนะคะจากใจหมอภาค่ะ